สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ณ ชั้น 1 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาของทุกวัน โดยในวันนี้ซึ่งเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ มีประชาชนจากกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆ ไปลงนามถวายพระพรอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีคณะบุคคลในนามของหน่วยงาน สมาคม มูลนิธิต่างๆ นำแจกันดอกไม้ พวงมาลัย และสิ่งของต่างๆ มาถวายที่หน้าพระรูปตลอดทั้งวัน อาทิ สมาคมสโมสรลูกเสือวิสามัญแห่งประเทศไทย ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ชมรมสถาบันพัฒนาผู้นำศาสนาอิสลาม สำนักจุฬาราชมนตรี สมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย เทศบาลเมืองชุมแพ มณฑลทหารบกที่ 27 จังหวัดร้อยเอ็ด สมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทย สมาคมกำนันและผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด พร้อมครอบครัวจิราธิวัฒน์ ชมรมสันติสุขไทยอินเดีย สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดลำปาง ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 3 และผู้อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดภูเก็ต ครอบครัวเอี่ยมสะอาดจังหวัดนนทบุรี คณะศิษย์เก่าหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง SML รุ่นที่ 3 สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ตลอดจนคณะประสบนิกรถวายพระรูป รวมใจประสบนิกรถวายแด่พระองค์ภา เพราะเราเชื่อในปาฏิหาริย์ ที่ด้านหนึ่งใช้เหรียญสลึง เหรียญบาทและเหรียญ 2 บาท ประดิษฐ์เป็นเลข 9 ไทย และพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เพื่อขอพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงคุ้มครอง อีกด้านหนึ่งเป็นประมวลพระรูปกว่า 100 พระรูป ซึ่งในวันนี้ภายหลังจากที่ลงนามถวายพระพรแล้ว ได้พร้อมใจกันสวดมนต์ด้วยจิตใจมุ่งมั่น ณ บริเวณโถงชั้น 1 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววัน โดยตลอดทั้งวันมีจิตอาสาพระราชทานและเครือข่ายวิทยาลัยอาชีวศึกษา มาช่วยอำนวยความสะดวกในการลงนามถวายพระพรให้เกิดความสะดวกรวดเร็วและเรียบร้อย ไม่กีดขวางบุคลากรและผู้ป่วย สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวัน โดยไม่เว้นวันหยุดราชการ